สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pukycollectionandcrochet นะคะ สำหรับตรงนี้นะเราจะพามาเรียกว่า ทำลายถักโครเชต์ง่ายๆนะ โดยการที่ใช้ ไหมพรมแบบนิ่มๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เหมาะกับ เอ่อ เรียกว่าการถัก ผ้าพันคอง่ายๆนะ อันนี้เราก็จะมา สอนวิธีทำแบบปุกปุยอย่างนี้ง่ายๆนะ ด้วยการที่ใช้ไหมพรมแบบ แบบนี้นะคะ อาจจะเป็นเศษไหมพรมที่เหลือใช้ก็นำมาตกแต่งแล้วก็ถักเป็นลายง่ายๆแบบนี้นะคะ สำหรับผ้าพันคออันนี้ก็จะมีอยู่ใน อยู่ใน playlist นะคะ การถักผ้าพันคอหรือไม่ก็เป็นหมวกนะคะ แล้วก็เป็น ผ้าคาดผมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าถักได้ง่ายมากๆเลยวิธีการก็มีให้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามา ถักขนปุยๆอย่างนี้ง่ายๆ โดยการที่ ใช้ในการตกแต่งนะคะ เราจะทีละอย่าง อันนี้ก็เป็น ผ้าพันคอถัก ง่ายๆลายเดียวเลยนะ อันนี้ก็เรียกว่า ตกแต่งชิ้นงานกับ ไหมพรมที่แบบนิ่มๆแบบนี้นะคะ ก็ ประมาณแบบนี้นะ ก็มีหลายสีนะ เราก็ไปเลือกเอาเนาะ มาประดับตกแต่งแล้วก็ถัก ไม่ว่าจะเป็น ผ้าพันคอลายกิ๊บเก๋แบบนี้นะคะ ก็ถักง่าย เดี๋ยวเราจะ ถักให้ดูนะคะ แบบง่ายๆเลยเนาะ วิธีการที่ง่ายมากๆนะคะ อันนี้เราก็จะมี เรียกว่าตอนนี้ในช่องของเรานะ เราก็จะมีแบบ เอ่อ โลโก้ของเรานะ ก็จะเป็นแบบประมาณอย่างนี้เนาะ เราใช้ เพื่อที่จะเป็นสินค้าในอนาคตนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าสร้างรายได้ในอนาคต วันข้างหน้านะคะ จะเป็นวันไหนก็เดี๋ยวมากดติดตามกันเอาไว้นะ เราจะมีแบบ ไลฟ์สดสอนพื้นฐานง่ายๆนะ สำหรับคนที่ เริ่มที่จะมารักการถักเนาะ กำลังที่จะเรียกว่าอะไรนะ ลองดูเนาะ มาลองสิ่งใหม่ๆดูนะใน เอ่อ เรียกว่าใน อนาคตข้างหน้านะ เราก็คงจะต้องทำงานอยู่ที่บ้านนะ ไม่ต้องออกไปข้างนอก เราก็หาอะไรที่เราชอบ ทำเนาะ ใครชอบถักก็ถักโครเชต์เป็นงาน diy งานฝีมือต่างๆเนาะ ใครชอบ เรียกว่าอะไรนะ ปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะ ในช่องอีกหนึ่งช่องทางก็จะเป็นการใช้ชีวิตเนาะ วิถีชีวิต ในต่างประเทศนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นงานอดิเรก อันนี้ก็เรียกว่าช่อง การถักโครเชต์ อันนี้ก็เป็นการถักเสื้อไหมคะ ถักง่ายมากๆเลยสำหรับ สำหรับเอ่อเรียกว่า ตรงเสื้อด้านล่างตรงนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนขอบหมวกนั่นเองนะคะ เราก็มีวิธีถักนะไปดู ถักหมวกไหมพรมปุ๊กกี้เนาะ ในช่อง playlist การถักหมวกก็มีหลายแบบ หลายรุ่นเลยเนาะแล้วก็มีเรียกว่า เอฟ ซี หนึ่งท่านเนาะที่ ทักเข้ามานะปุ๊กกี้ก็ ก็จะบอกว่าเอ่อเป็นแม่ชีเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตนะปุ๊กกี้ก็ตอบช้าบางทีเราก็ไม่ได้มาอ่านตลอดเนาะ ที่เป็นแม่ชีนะท่านก็บอกว่าเพิ่งสึกมาใหม่เนาะให้แนะนำ หมวกหน่อยว่าจะต้องใช้หมวกยังไงเนาะในการที่จะใส่แล้วให้ดูดีนะคะ เดี๋ยวปุ๊กกี้ก็จะ เอามาให้ดูสัก สองสามแบบนะคะก็สามารถใส่ได้นะคะ ก่อนที่เราจะมาถัก ลายกิ๊บเก๋แบบนี้เดี๋ยวเราจะเอาหมวกมาให้ดู ก่อนนะคะ ซึ่งอย่างแน่นอนนะ ใส่หมวกแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เราสึกมาใหม่เราใส่อย่างนี้แต่ว่าเราต้อง เรียกว่าเออ ใส่ให้มัน ต้องต้องต้องดึงให้มันเข้ากับหน้าของเราเนาะก็แม่ชีก็ถามว่าจะใช้หมวกอย่างไรดีเนาะกับการที่สึกมาใหม่ก็จะไม่มีผมนะก็แนะนำให้ใช้อันที่มันมีด้านหน้านิดนึงแล้วเราก็ อาจจะทำเป็นลายกิ๊บเก๋อย่างนี้เนาะคนที่ไม่มีผมก็จะสามารถใส่ได้แล้วก็ดึงให้มันมาข้างๆอย่างนี้มันก็จะดูแบบ กิ๊บเก๋ไปอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับ อันนี้ก็จะสามารถถัก ให้เป็นแบบ อย่างนี้ก็ได้นะ เพื่อให้มันมีลายที่แปลกแปลกตาออกไปแล้วเรียกว่าการเพิ่มมูลค่าเนาะ สามารถ เรียกว่าถักเป็นผ้าพันคอก็ได้หรือคุณจะลองถักหมวกอันนี้เดี๋ยวปุ๊กกี้จะถักให้ดูเพราะว่าการถัก ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือจะเป็นเสื้อนะคะอันนี้คือใช้หลักการเดียวกันเนาะเป็นผ้าพันคอเนี่ยให้มันมีแบบลายอันนี้ออกมาสร้างมูลค่านะคะอันนี้ก็ เรียกว่าจะถักตรงขอบหมวกตรงนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะถักให้ดูนะใช้เศษไหมพรมแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่คิดว่ามันยากเนี่ยจะบอกว่ามันง่ายมาก นี่เราจะเริ่มต้นอ่ะ จะถักให้ดูนะถักหมวก อันนี้เป็นผ้าพันคอแล้วเราก็จะบอกว่ามัน จะสวยมากๆเลยนะคะบางทีเราก็ วิธีการถักเนาะเราจะ ทำลายให้มันเพิ่มมูลค่าเนาะ ถ้าแบบนี้นะเราต้องเอาไปด้านข้างในนะคะ เข้าไปด้านในหมวก สมมุติเนาะเผื่อคนจะอยากได้หมวกที่แบบ เบื่อแบบเดิมๆเนาะอยากลองเปลี่ยนลายเอาเข้าไปด้านในอย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้มันง่ายมาก เข็มก็แล้วแต่นะคุณจะใช้เข็มเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่หรือคุณจะใช้มือก็ได้นะคะเพราะว่า มันมีช่องให้เรานะถ้าถ้าคนไหนที่มันมีช่องแบบนี้เราเราใช้มือก็ได้นะ อันดับแรกเราก็สอดเข็มเข้าไปเนาะ เรียกว่าเราก็ดึงมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ง่ายๆ ด้านในก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ เนี่ยมันก็จะอยู่ด้านใน แล้วก็ ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้นะเราก็ พับสักยาวๆนิดนึงนะสักยาวประมาณนี้เนาะ แล้วก็สอดไหมพรมไปด้านล่าง อันนี้ เอาหมวกแบบลายนี้ให้ดูสักหนึ่งใบ ถักหมวกถักผ้าพันคอถักเหมือนกันนะ ดึงมาอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ สอดช่องถัดไปนะ แล้วก็ดึงไหมพรมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้ามาอย่างนี้ มุมตรงนี้นะ ดึงอย่างนี้นะ แล้วก็สอดเข้าไปเนาะ ดึงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาช่องนี้นะคะ เราต้องกะให้พอดีนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าใช้ ระบบสัมผัสนะคะ ก็เป็นงานฝีมือ ดี ไอ วาย งานสร้าง รายได้ในอนาคตนะ ทำเป็นของฝาก ของขวัญแล้วก็ออกแบบลวดลายต่างๆนะคะ ในช่องของเรานี่ก็จะมีสอนถัก ง่ายๆพื้นฐานแล้วก็ การถัก ทั้งหมวก หมวก ไหมพรมนะคะ ผ้าคาดผมไหมพรม กระเป๋าไหมพรมดอกไม้ตกแต่ง รวมไปถึงการรีวิวผลงานที่เราถักด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ลายกิ๊บเก๋อย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบ ดู แปลกตาเนาะ ที่จะถักให้จบนะอันนี้ วันนี้เราก็จะลองหมวกใบนี้ให้มันเสร็จสิ้นนะ ก็เป็นการ งานไอเดีย งานฝีมือ เป็นการใช้สมาธิด้วยนะคะอันนี้ เราก็จะถักหลวมๆนะคะ เราจะไม่ถักแน่นนะ มันก็จะประมาณประมาณอย่างนี้นะคุณ ข้างข้างในเราก็จะเป็นแบบ ใช้มือเกี่ยวแบบนี้นะคะ ข้างในมันก็จะเป็นลายเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ดีกว่าเราอยู่ว่างๆเนาะ เราก็ ลองถักดู หมวกใบนี้ก็มีวิธีการถักนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะเรียกว่าเพิ่มมูลค่า ด้วยการจะใส่แบบ ลายให้มันเป็น เป็นหมวกใบใหม่เนาะ ถ้าเราเบื่อหมวกใบเก่านะ อันนี้ก็ถักง่ายมาก ก็ถักตามช่องนะคะ วิธีการถักหมวกก็มีอยู่ใน playlist นะคะ เข้าไปดู แล้วคุณจะได้หมวกใบใหม่ค่ะใบเดิมถ้าเราเบื่อเราก็มา ตกแต่งผลงานแล้วก็ เรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าของ สินค้าของเราด้วยเนาะ นี่คุณได้ประโยชน์แน่นอนนะใครที่เบื่อหมวกเก่าๆแล้วคุณอยากจะมีลวดลายใหม่ๆเนาะ เราก็มาถักง่ายๆอย่างนี้เลย อันนี้ถักลายพื้นฐานเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราต้องใช้ แล้วก็คล้องมาง่ายๆอย่างเงี้ย เราต้องดึงหลวมๆนะคะอย่าดึงแน่นเนาะ ดึงหลวมๆนะ หรือใครที่ไม่ชอบ ดู YouTube นะคะใน ของเราก็มีเพจนะคะเพจ ชื่อว่าปุ๊กกี้สอนถักโครเชต์เนาะ เพจ Facebook นะคะก็ไปกดติดตามเป็นเพื่อนกันได้นะเผื่อใครอยากจะหรือว่าโชว์ผลงานหรืออะไรต่างๆเนาะก็เข้าไป ส่งผลงาน หรือว่าแบ่งปันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะว่าใครชอบถักอะไรหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่ามาโชว์ผลงาน ความภาคภูมิใจเนาะที่เราจะสามารถ ถัก ได้เป็นงานฝีมือเนาะ นี่ก็จะมาแบบนี้แล้วนะ นะคะอันนี้ก็เป็นหมวกที่แม่ชีศึกใหม่ก็จะสามารถใส่ได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีแบบอื่นๆให้ดูสักแบบหนึ่งนะอันนี้เราก็จะมาถัก แบบง่ายๆแบบนี้ก่อนนะคะ วิธีการถักก็ง่ายมากๆเลย สอดไปตามช่องเลยนะ เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับ สินค้าของเราเนาะ หรือเอาหมวกเก่าที่เราเบื่อแล้วมาเปลี่ยน ให้เป็นลายใหม่ๆนะคะ ถ้าใครอยู่ยุโรปเนาะมีเวลาว่างแม่บ้านนะก็ ถัก ไว้ใช้เองหรือไม่ก็ถักเป็นของขวัญ วันคริสต์มาสหรือ วันปีใหม่อย่างนี้ก็ได้นะ หรือให้คนที่คุณรักเนาะใครกำลังติดต่อชาวต่างชาติ เขาก็จะชอบงานฝีมือของเราที่เรา ถักเป็นของขวัญให้เขานะอันนี้ก็เป็นหนึ่งเคล็ดลับ ที่เราอยากจะบอกเนาะใครที่ชอบมาอยู่ต่างประเทศเนาะ เราจะมีอีกหนึ่งช่องทางเห็นไหมอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้ ง่ายมากเนาะ พอตรงนี้เสร็จนะคะเราจะจบด้วยการที่เราจะเอาเขาเข้าไปด้านในเนาะ ก็จะเอาเขาไปปิดด้านในนะ มันก็จะมาอยู่ด้านในตรงนี้นะ แล้วเราก็ จบผลงานด้วยการ มัดในนี้เนาะ นะคะอันนี้ก็จะเป็น หมวกใบใหม่ที่แบบดูกิ๊บเก๋แล้วก็ง่ายมากๆเลยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ นะก็จะกลายเป็นหมวกอย่างนี้เนาะ เป็นสีแดงก็ได้นะคะ เป็นหมวกคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะประมาณแบบนี้เนาะ ก็เสร็จแล้วหนึ่งใบนะหมวกอย่างนี้ นะคะ หรืออาจจะ นี่เราก็จะเอาแบบนี้ก็ได้นะ มาตกแต่งเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ให้มันกิ๊บเก๋เนาะ ให้มันเป็นลายสวยๆนะ เดี๋ยวอันนี้จะไปใส่ให้ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง เห็นไหมคะ เศษมันก็จะเหลืออีกเยอะ เราก็จะสามารถ เรียกว่า เอ่อ ถักในลายอื่นๆได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีการถักที่คล้ายๆกันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่า ทำง่ายแล้วก็สวยเพิ่มมูลค่าให้กับ ผลงานที่เราถักนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้เราถักหมวกเราก็จะใส่ให้ดูเนาะ แต่ว่าเราจะเลื่อน กล้องอันนี้มาไม่ได้นะคะ เราก็จะ ถ่ายอีกกล้องหนึ่งนะคะ ค่ะก็ซึ่งจะง่ายมากๆเลยเนาะ ก็เรียกว่าเป็นเกล็ดละ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะ สร้างมูลค่าให้กับชิ้นงานของเรานะ ก็ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือผ้าพันคอวิธีการถักที่คล้ายกันนะคะ แล้วหมวกใบนี้นะคะ เราก็ใส่แล้ว เดี๋ยวเราก็เรียกว่าให้ดูตัวอย่างนะคะ อันนี้ที่เราเมื่อกี้ที่เราถักเสร็จแล้วนะ เราก็จะใส่ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งใส่ออกมาแล้วจะเป็นหมวกแบบนี้เลยนะคะ ที่ปุ๊กกี้ใส่เมื่อตะกี้เนาะ แต่ว่าเราจะไม่อยากขยับกล้องตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะเรียกว่าขยับไปขยับมามันก็จะไม่ดีนะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆนะคะสำหรับหมวกใบนี้เนาะนะคะ วิธีการถักก็มีนะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มมูลค่าด้วยการที่เพิ่มมูลค่าด้วยการที่เราทำขอบตรงนี้ให้มันเป็นสีแบบนี้นะคะ มันก็จะไม่สว่างนะ ก็อย่างนี้เนาะ โดยการที่เราใช้ไหมพรมเศษเหลือๆแบบนี้นะคะ ในการที่จะมาตกแต่งแล้วก็ใช้เข็มแล้วแต่เราจะใช้เข็มเบอร์ห้าก็ได้นะ อันนี้เรียกว่าเป็นการสร้างมูลค่าให้กับชิ้นงานของเราให้โดดเด่นนั่นเองนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เคล็ดลับดีๆสำหรับใครที่กำลังเบื่อของเก่านะก็มาถักหมวกสวยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคออย่างนี้ก็น่ารักนะคะ ก็สวยนะคะ หรือเป็นเสื้อเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างในคลิปถัดไปนะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เรียกว่าต้องขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเรามีอะไรเคล็ดลับดีๆมาบอกแล้วก็มานำเสนออย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ